อ๋อ โอ้ย โอ้ยละบุญเอ้ยบุญ บุญบ่มีอย่าคอยท่าบุญบ่มาให้สร้างใส อาจนิสงจังสิได้ คันเห็นหน้า นอพาธรรมโอได้ลัดนาง อ๋อ โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้ยโอ้ย ลันนาม บัดนี้บุญมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีแท้บ่แปรไปดอกทางอื่นคืนมันนานนอแลนเกี่ยวเที่ยวใส่อยู่บ่ถอย บัดนี้แม่เอ๋ยแม่บุญใหญ่ๆบุญน้อยๆบ่ป่าปล่อยนอเลี้ยวกายนั่นแล้ว ดำเนินไปนอตามสายหลวงพ่อบุญทันไว้ ท่านพระครูพิสิทธิ์สารโสพล ผู้เป็นหลานกาได้ใด พัฒนาเด้อสารต่อเป็นเจ้าวัดในยุคนี้ไขสี ดอกก้าวแจ้งนอใหญ่น้อย บัดนี้คืนหนึ่งนั้นคือจังเนรมิตแกงแสดงบอกในความฝัน อัศจรรย์เห็นแนวนาคเนาในน้ำ ขึ้นมาอาศัยสนเมืองคนวัดเฮาอยู่ ฝันว่าเห็นนอว่าหูดูเหลื่อมแม่นดังทอง มาอยู่โดนแล้วพี่น้องสองตนคู่ผัวเมียพุ่นแล้ว มาจำศีลอยู่ในวัดบ่อนมีในสานาม จังได้พากันสร้างวางโครงการสร้างหูเพิ่นเพิ่นเลี่ยมใส่ในพระเจ้าประสงค์เขาแม่นต่อบุญ ในตำนานเก่าพุ่นกะขึ้นเสือลือเสียง มีมเหสี ยงนางเนาในธรรม จำเอาเด้อเด้อป่านำพญาอนันตราชอุสาอนันตวดี เทวีเป็นนอคู่สร้างเอามาอ้าง บ่แว ทอง บัดนี้จังสั้นดอกพี่น้องจังสั้นดอกพี่น้องฝันเห็นปองอยากลองดู ท่านพระครูก็เลยถามผู้ไฟงามศรัทธากา ว่าพร้อมเพียงยังหน้าพากันมาได้สั่งก่อสร้างพญานาคไว้ย่อให้อยู่วัดนำ อีกอันหนึ่งเด้อแม่เด้อ สร้างลงทำศาลากวงควงดีหลังบากใหญ่ สร้างใหม่ๆเด้อฮอนฮอนไว้คอยตอนนี้ หลับ กะโยม บัดนี้ผู้มีใจใส่เลื่อมแสวงธรรมได้สนห่มฟ้าฝนลมบ่ยานพระครูท่านเพิ่นขยาย น้ำศาลาซื้อป้ายหลังบักใหญ่เอามาติดว่าศาลาพิสิทธิ์ศาลาโสพลเอ้ยสื่อคนผู้พาเริ่ม ผู้พาเติมพาตังฟังเอาเด้อเด้อแม่ใหญ่ เฮ็ดน้ำห้อยหลวงพ่อไว้สมัยนี้บ่อยู่ได้ กับพี่น้องเอ้ยอ้ายทุกฝ่ายเฮ็ดน้ำกันธนาพรแสงนิดที่นั้นเอ้ยกะห่วมบุญในปางนี้ มีปัจจัยหลายล้นสร้างกุศลนอหลายอย่างคันเบ้าลายในสิว่าอ่างพ้นมาสร้างนับบ่ไหว ขอแต่ลุหลวงใดเหืองหุงกะเป็นพอ ความหมายนอคือบุญได้ส่งคุณบัดไพ่ซอย เดี๋ยวนี้เด้อยังเหลือน้อยคนกินทานบ่คือเก่า สองพันปลายได้ลวงเข้าความจองเอ้ยขันหมอมา บัดนี้ขันบ่สร้างนั้นนะ ขันบ่สร้างนั้นนานับมือคอยถอยหลัง คนบ่ลงนอไปวัดศาสนาสิมองเศร้า ให้คอยพากันเต้าอดเอาเด้อเมื่อยกะสร้าง เขตอำเภอบ้านฟางทางบ้านข้อเด้อพี่น้องตำบลนั้นบ้านเราเด้อ ป้ายสี่บอกเธอเลยเมืองขอนแก่นแดนธรรมะพุ่นแล้ว วัดสามัคคีสันติธรรมแม่นผู้ใดกะคงหู เฝ้ามาดูมาสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงพวกผู้เจ้าเฝ้ามาเบิง สุริยันอยู่เทิงปูสำเร็จอยู่ไตย่อมือไหวละลึกเอา ปรารถนาโลดเจ้าเขาว่าสมประสงค์นั้นแล้ว สองสามองค์คอยบันดาลได้พบพานหอดเงินก่อนเอาแต่บุญพลาถอนไผมันหมู่เจ้าเสือพญานาคยังเหลือในตำนานพระเจ้าคอยเฝ้านอพุทโธ เดี๋ยวนี้จังแม่นโกอยู่วัดป่าสามัคคี นากะเมจีดีพร้อมทั้งหุบเหมือนหลวงพ่อเพิ่นก็ได้สร้างแล้ว พ่อปานแก้ว จังแม่นงามโอเดลัดนาง โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้ยโอ้ย ลันนาม